ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณร้านโชว์จากอีซูซุคิงยนต์ด้วยนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Isuzu Expo โปรแรงจองเลย วันนี้ปุ้ยไม่ได้มาคนเดียว ปุ้ยพาสาวสวย ที่ยืนอยู่ข้างๆมาด้วย
สวยมาก
ให้แนะนำตัวก่อนเชิญค่ะ
ได้ ค่ะ สวัสดีค่ะ เซลแนนนะคะอีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยค่ะ
เย้ วันนี้พี่ปุ้ยกับน้องแนน
ค่ะ ใช่
จะพาทุกท่านค่ะ ไปชมรถที่เรียกว่าถูกให้ความสนใจเยอะที่สุดณขณะนี้น้องแนน
ใช่แล้วค่ะพี่ปุ้ย ด้านหลังเราเลยเนี่ย
จ้ะ ด้านหลังเลยวันนี้มาจอดโชว์กันด้วยนะคะ
สองคัน
ถึง2 คันด้วยกันเดี๋ยวเราจะเล่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านนั้น
ใช่
ได้ฟังกันว่า2คันนี้เขามีข้อแตกต่างหรือว่าความโดดเด่นเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่อีซูซุคิงยนต์สาขา
สามแยกปักธงชัยใช่ค่ะ
สามแยกปากธงชัยพิกัดอยู่ตรงไหนนะน้องแนน
อยู่ตรงข้ามกับตลาดสำเพ็งค่ะ
ไปมาง่ายมาก
ใช่ ง่ายๆเลยติดเซฟวันเอง
ดีงามมากๆเลยค่ะเชื่อว่าหลายๆท่านคงอยากจะทราบกันแล้ว
ใกล้
ว่ารถ2คันนี้เขามีความพิเศษยังไง
ๆใช่ แตกต่างกันแบบไหนบ้าง
ดีไหม
ดีค่ะบอกเลย
คุยกันเลยค่ะน้องแนนเริ่มเลยดีกว่าค่ะ
ดีค่ะ เอาเดี๋ยวเริ่มต้นจากตัวเริ่มต้นเลยตัว
จ้ะ
Active ค่ะพี่ปุ้ย
ดูกันที่ด้านหน้าเทียบกันให้เห็นจะๆเลยนะคะ
อ่า ใช่
สำหรับคันที่อยู่ทางซ้ายมือไอ้ทางขวามือของพี่ปุ้ย
ค่ะซ้ายมือของแนน
ใช่ไหม
ใช่
คือตัวนี้คือตัว
ตัว ACTIVE ค่ะ หรือตัวเริ่มต้นของเราใช่
Active เริ่มต้น ส่วนด้านนี้ล่ะ
ตอนนั้นเป็นตัว Ultimate ค่ะเป็นตัวท็อป
เป็นตัวท็อปก็คือเดี๋ยวเราจะเทียบให้เห็นระหว่างตัวเริ่มต้นกับตัวท็อป
ใช่ค่ะ กับตัวท็อปใช
เนาะว่าเขาต่างกันยังไงอะเริ่มจากด้านหน้าเลยน้องแนน
่ ใช่ค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ปุ้ยถ้าเป็นตัว ACTIVE นะคะกระจังหน้าของเขานะคะนี่เห็นไหมคะพี่ปุ้ยคือสีดำนะคะถัดไปค่ะตัวนั้นเขาจะเป็นตัวท็อปเนาะตัวท็อปเขาจะเป็นสีโครเมียม
จ้ะ สีโครเมียม
ใช่โครเมียมอ่ะด้านหน้าลักษณะที่ชัดเจนก็คือจะเป็นตัวกระจังหน้าของเขาค่ะถัดมาด้านล่างค่ะพี่ปุ้ย
จ้ะ ค่ะ
ด้านล่างอ่ะ
ถ้าเป็นตัวเริ่มต้น
ตัวเริ่มต้นจะยังไม่มีไฟตัดหมอก
อ๋อ
สามารถสั่งที่ศูนย์บริการของเราก็ได้
แต่สั่งเพิ่มได
สั่ง้ได้ค่ะลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะสั่งเพิ่ม
จ้ะแล้วถ้าเป็นตัวท็อปล่ะคะ
ตัวท็อปจะมีให้มาตั้งแต่โรงงานเลยค่ะ
อ๋อก็คือติดตั้งมาเบ็ดเสร็จออกจากโรงงานเลย
ตั้งมาเรียบร้อยเลยค่ะ
จ้ะในไฟตัดหมอกเนาะส่วนไฟที่เป็นดวงไฟด้านหน้าล่ะคะน้องแนนขา
ใช่ ดวงไฟด้านหน้าค่ะเหมือนกันเลยค่ะพี่ปุ้ยค่ะ
จ้ะ เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนกันเลยเป็น LED เหมือนกันค่ะด้านหน้าส่องสว่างเหมือนกันแล้วก็ถัดมาเดี๋ยวแนนขออนุญาตพาพี่ปุ้ยมาดูตัวเริ่มต้นเลยลักษณะหรือว่าตัวภาพลักษณ์ของตัวเริ่มต้นนะคะมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะพี่ปุ้ยเห็นไหมตัวไฟเลี้ยว
ดีค่ะ ป่ะ จ้า
ของตัวเริ่มต้นหรือว่าตัว ACTIVE ของเรานะคะเขาก็จะอยู่ตรงข้างตัวรถนะ กระจกด้านข้างตัวรถของเขาจะเป็นสีดำ
อ๋อ
สีดำจะไม่ใช่สีเดียวกันกับตัวรถนะเพราะว่าเขาจะแยกระหว่างไฟเลี้ยวกับตัวกระจกเนี่ยออกคนละส่วนกัน
ค่ะ อ๋อ
ใช่ ล่ะถัดมาค่ะพี่ปุ้ยข้างๆพี่ปุ้ยเลย
จ้ะ เป็นล้อค่ะล้อ
ค่ะอย่าใกล้นะคะ
เนี่ยทำไมคะ
เดี๋ยวโดนล้อ
อ้าว จัดไปแล้วหนึ่ง
ค่ะ ส่วนล้อนะคะตัวล้อของเขามีขนาดขอบ17ค่ะเป็นล้ออลลอย
จ้ะ จ้ะ
ค่ะถ้าสมมติว่าอยากแต่งเป็นทรงตัวท็อปเราก็สามารถจัดให้ลูกค้าได้เหมือนกันใช่
ก็แล้วแต่ความชอบ
แล้วแต่ความชอบ
นะจ๊ะแต่ว่าความพิเศษของเขาถ้าใส่แบบเป็นล้อมาตรฐานก็คือ
เป็นล้อขอบ17ค่ะล้ออลลอยแบบนี้เลยขับง่ายใช่ค่ะ
ใช่ไหม ขับง่าย เดินทางสบายอะไรประมาณนี้
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าแผงบันไดล่ะคะด้านข้างตัวรถเป็นยังไงบ้าง
แผงบันไดด้านข้างตัวรถถ้ามีความแตกต่างก็คือตรงด้านข้างค่ะถ้าด้านล่างของเขาตัวนี้เขาจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยใช่ค่ะสีดำทั้งหมดเลยแต่ว่าถ้าเป็นตัวด้านนู้นเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบหนึ่ง
จ้ะ อ๋อ ได้เลยค่ะอ่ะท่านผู้ชมสังเกตเอาไว้นะคะในแต่ละจุดต่างๆเดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูทีละจุดไปเล่ย
ทีเดียว ใช ด้านข้าง
อ่ะทีนี้ด้านข้าง
ใช่ค่ะ
ประต
ปูระตูสีก่อนค่ะพี่ปุ้ยถ้าสีของเขาเขาจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะดูเรียบๆเลยดูเรียบๆเลยนะคะเปิดออกมาค่ะ
จ้ะ จ้า ด้านในห้องโดยสารกันบ้างค่ะ
ด้านในห้องโดยสารค่ะ เขาจะเป็นสีดำ
อ๋อเป็นสีดำทั้งหมดเลย
ใช่ เป็นลักษณะสีดำทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็แผงประตูหรือว่าเบาะนะคะของเขาจะเป็นเบาะผ้า
จ้ะ ค่ะ เป็นผ้าเหมือนกันอืม
เป็นผ้าเหมือนกันใช่ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ option ข้างในนะคะ
ค่ะ
ของเขาก็มีลักษณะเป็นเครื่องเล่น2ดิน หรือว่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ USB
อ่า
AUX ได้
จ้ะ
นะคะ หรือว่าเล่นแผ่น CD DVD ได้หมดเลย
อืมจ้ะพวงมาลัย
ใช่ค่ะพวงมาลัยของเขา จะเป็นตัวพลาสติก
จ้ะ
ใช่ค่ะแต่ยังไม่ใช่หุ้มหนังเนาะ
อืม จ้ะแล้วก็
แต่ว่าระบบนะคะระบบเกียร์พี่ปุ้ย
เป็นยังไง ค่ะ
สำคัญจุดขายของ MU-X ของเราเลยอะค่ะเพราะจะเป็นระบบเกียร์เบรกมือไฟฟ้า
เป็นยังไงคะน้องแนน อ๋อ
ใช่ระบบนะคะคอนโซล ตัวด้านตัวกลางนะคะ
จ้ะ อยู่ตรงกลางเลยเนาะ
อยู่ตรงกลางเลยค่ะ เป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นหรือตัว
อืม
ACTIVE
ว้าวก็คือมีให้หมดทุกรุ่นว่าอย่างนั้นเถอะ
มีให้หมดทุกรุ่นเลยใช่
ตรงนี้ข้อดีของเขาดียังไงอะคะ
อ่ะข้อดีของเขาดียังไงคือหนึ่งเราสามารถ เขาจะมีตัวนี้ค่ะ auto brake hold คือเราสามารถจอดติดไฟแดงแล้วก็ขับเคลื่อนโดยที่ไม่ต้องไปสัมผัสตัวเบรกมือได้เลย
จ้ะ อ้าวเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ความสะดวกสบายของเขาก็จะมาครบเหมือนกัน
อื
โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเราจะลืมใส่เบรกมือหรือลืมเบรกมือหรือเปล่า
มบางที อืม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  อื
เราสามารถตั้ง
ม
เป็น auto แล้วก็ขับออกไปได้เลย
จ้ะ คือป้องกันการเผลอแบบ
ถูกต้องใช่ safe ของเราได้มากพอสมควรค่ะ
ได้เนาะเวลาแบบรถ อืมอืมอืม ดีมากแล้วช่องปรับอากาศเป็นยังไงบ้างคะช่องปรับอากาศ
ช่องปรับอากาศของเขาก็จะเป็น manual ค่ะพี่ปุ้ย ตัวนี้ยังเป็น
อืม
manual 3 ปุ่มนะคะ
จ้ะ อ่า
เป็นตัวปรับอุณหภูมินะคะ
ค่ะ
เป็น manual เนาะแล้วก็ส่วนจอถ้าสมมุติว่าพี่ปุ้ยอยากเปลี่ยนเป็นจอแบบสัมผัสเราก็สามารถจัดแต่งให้พี่ปุ้ยได้
จ้ะ ได้ไหม อ่า
ใช่
อ๋อแสดงว่าเราสามารถขอเพิ่มได้เนาะถ้าเราอยากจะเพิ่มเติมอะไร
ขอเพิ่มได้ แจ้งมาเลยแจ้งมาได้เลยค่ะ
อืมจ้ะเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันเรื่องรายละเอียดลึกๆแล้วกันเนาะ
เราสามารถเปลี่ยนให้ ได้ ค่ะ
อ่ะด้าน
ด้านหลังดีกว่า
หลังด้านหลัง
ด้านหลัง
ไฟท้ายของเขานี่เหมือนตัวท็อปไหมคะน้องแนน
เหมือนค่ะ เหมือนทั้งหมดเลย
จริงเหรอ
ใช่
แต่ดูโฉบเฉี่ยวมากนะคะดีไซน์คือ
ไฟท้าย ถูกต้อง ดีไซน์ของเขาชัดเจนมาก
เก๋มาก อืม
ไฟท้ายด้านบนตัวด้านข้างสองฝั่งนะคะพี่ปุ้ย
ค่ะ
แต่ว่า
จ้ะ
ตัวประตูใช่ประตูท้ายนะคะ
ประตูท้าย จ้ะ
ของเขาจะเป็น manual ค่ะ ใช
อ๋อแต่ว่าต้องใช้แรงในการยกผลักอะไรไหม
่ ใช่ค่ะสัมผัสนิดนึงแต่ว่าใช่สัมผัสนิดเดียวไม่ได้หนักมากนะคะ
สัมผัสนิดเดียว จ้ะอืม อ่าโอ้โหด้านในกว้างขวางมาก
กว้างมาก อันนี้เรา
เบาะนี่พับได้ทั้งตอนสองแล้วก็ตอนสามเลยใช่ไหมคะเนี่ยอืม
ใช่ค่ะใช่ใช่พับได้ทั้งตอน2แล้วก็ตอน3แล้วก็สามารถปรับเอนได้เหมือนกัน
จ้ะ อ๋อ
ปรับเอนได้ทั้ง2ตอนเลยนะคะพี่ปุ้ย 22 องศาเลย
ว้าว อืม
ใช่
แล้วก็เห็นบอกว่าด้านในเนี่ยก็ยังมีช่องอเนกประสงค์
ใช่แล้ว
เป็นช่องวางแก้วเป็นช่องเชื่อมต่ออีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
สองฝั่งเลยพี่ปุ้ย
โอ้โห
สองฝั่งเลยแล้วก็มีที่เสียบสายชาร์จให้เพิ่มเติมด้วยมีไฟ
อืม จ้าอืม
นะคะ เพิ่มเติมให้แล้วก็มีกล่อง ช่องให้เก็บ
อ่าให้เก็บ
ใช
สั่มภาระสมบัติอะไรอย่างนี
ใช่สัมภาระ หรือว่าเราไม่อยากเอาแบบว่าพวกรองเท้าหรือมีที่มีกลิ่นอะค่ะรบกวนห้องโดยสารเราก็สามารถใส่กล่องตัวนี้ได้
้ จ้ะ อ่า เออ แล้วก็มีที่ปิดให้อย่างดี
ใช่ปิดให้เรียบร้อยค่ะ
เอออันนี้ขนาดตัวเริ่มต้นนะ
ถูกต้อง ตัวเริ่มต้นใช่
แทบจะเล่าไม่หมดเลยนะคะทีนี้โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างน้องแนนค่ะสำหรับตัวเริ่มต้นของเราค่ะ
อ่ะ ด้านนี้ค่ะโปรโมชั่นของเขานะคะ ราคารถตัวนี้นะคะพี่ปุ้ย
จ้ะ
อยู่ที่1,000,000 190,000 บาท
100,000
9,000 เนาะ 9,000 โอเค
9,000 1,109,000 บาท
1,109,000 บาทอ่ะ
เรียกว่าเป็นราคาล้านนิดๆเนาะ
เริ่มใช่เริ่มต้นเลยค่ะพี่ปุ้ยตัวนี้เลยค่ะกับโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ
เริ่มต้นจ้ะ
ลูกค้านะคะ สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 5%เลยค่ะพี่ปุ้ย
ดาว 5%
5%ใช่
โอ้ดาว 5%ไม่ใช่จะอยู่หลักหมื่นเหรอน้องแนน
อยู่ไม่ถึงแสนอยู่ประมาณ 70,000หน่อยๆ
ใช่ไหม นั่น
ใช่ 5%
ใช้เงินดาวน้อยมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็เรายังมีขับฟรี 90 วันอีกด้วย
โอ้โหอันนี้เป็นแคมเปญใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ใหม่ล่าสุดเลย
ที่เพิ่งอัปเดตกันสดๆร้อนๆ
ถูกต้องแล้วก็เรายังมีรถพร้อมให้ลูกค้ารับได้เลยนะคะ
เฮ้ย ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะทุกท่านขาตัวเริ่มต้นไม่ต้องรอ
ค่ะ ไม่ต้องรอ
มีรถเลย
มีรถเลย
คือบางท่านกังวลใจเนี่ยส่วนมากรถอเนกประสงค์จะต้องจองกันนานแต่ข่
ใช
องเราคือจองวันนี้ทำสัญญาพรุ่งนี้รับรถไปกลับได้เลย
สามารถรับรถได้เลยใช่ค่ะ
ดีเยี่ยมแล้วของแถมเห็นบอกว่าตัวนี้สามารถแต่งให้เทียบเท่ากับตัวท็อปได้
ใช่ใช่ถ้าพี่ปุ้ย
แล้วเราก็จัดของแถมไว้แล้วน้องแนน
ถูกต้องถ้าพี่ปุ้ยอยากเห็นภาพเดี๋ยวแนนพาไปดูคันด้านีข้าง
ด อันนี้เขาแถมอะไรบ้างนะจ๊ะ
อันตัวนี้นะคะตัวเริ่มต้นของเรานะคะพี่ปุ้ยสามารถ
ตัวเริ่มต้น
สามารถใส่ตัวสเกิร์ตก็ได้ใส่จอด้านในที่แนนบอกก็ได้นะคะ
จ้ะเอ ออื ม
หรือว่าหลังคาดำตัวฝั่งด้านบนก็ได้เหมือนกัน
จ้ะ อ๋อ โอเค
มาดูด้านข้าง
เดี๋ยวจะได้เห็นกันนะคะว่า
ใช่
นั้นต่างกันยังไงจะได้ประกอบการตัดสินใจให้คุณลูกค้าได้ เห็นกันจะๆเนาะโอเค
อ่ะใช่ค่ะใช่
อ่ะทีนี้มาดูตัวท็อปของเราบ้างนี่คือรุ่นอะไรนะคะน้องแนนคะ
ตัวนี้เป็นรุ่น Ultimate ค่ะ
สุดปังมากรุ่นนี้ขายดีจริง
Ultimate ถูกต้องค่ะ ตัวนี้เขาจะแต่งมาตั้งแต่ตัวพวกกระจังหน้าพวกตัวล้อนะคะ
อื มจ้ะ
กระจังหน้าเดี๋ยวพี่ปุ้ยมาดูด้านข้างเดี๋ยวขอนำเสนอตัวสเกิร์ตนิดนึง
ค่ะ ดีค่ะน้องแนนจัดไปเลยจ้า
ค่ะ สเกิร์ตนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งแต่งเพิ่มได้ค่ะพี่ปุ้ยมาพร้อม
อืมอื ม
สเกิร์ตรอบคันนะคะ ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ รวมทั้งหมดของสเกิร์ตมี6ชิ้น
6ชิ้นเลย
ใช่6 ชิ้นเลย
ตอนแรกคิดว่า 4นะเนี่ยอืม
<laughs> สามารถสั่งเพิ่มได้นะคะกระจังหน้าตัวนี้แล้วก็ด้วยชุดโครเมียมตัวนี้ก็ดูหรูหราเข้ากับตัวรถของเราเลย
จ้ะ โอ้โห สวยงามมากและโดดเด่นมากดูรถใหญ่ขึ้นเลยเนาะน้องแนน
ใช่ ใช่ ปกติรถเราก็ดูสูงแล้วก็ดูกว้างอยู่แล้ว
อืม ใช่ ถูกต้อง
ใช่ค่ะ แล้วมาด้านข้างค่ะพี่ปุ้ย
อืม มาดูด้านข้างกันค่ะ
ด้านข้างเห็นไหมคะ สีขาวสีดำตัดกันหมดเลยค่ะ
อ๋อดูลงตัวแมทมาก
ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตปิดนิดนึง
ได้เลยค่ะจะได้เห็นชัดๆเนาะ
เห็นชัดๆเลย
ตัวรถของเราคันนี้จริงๆแล้วเป็นสีขาวนะท่านผู้ชมแต่เรามีการเติมแต่งสีดำที่เป็นเส้นตัดขึ้นมา
ค่ะ ใช
ใน่ ส่วนโครงด้านบนตัวรถ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือแต่งเพิ่มใช่ไหมคะน้องแนน
แต่งเพิ่มค่ะ แต่งเพิ่ม ลูกค้าสามารถจัดรวมในราคารถก็ได้
อืม
หรือว่าสามารถจัดแยกก็ได้
ฮะ จริงเหรอ
แล้วแต่ความ ต้องการของลูกค้าใช่ค่ะ
อื ก็คือขายกันทุกเงื่อนไข
ขายกันทุกเงื่อนไข
อ่า
ค่ะ
อันนี้ล้อแม็กอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ล้อแม็กตัวนี้อยู่ที่ขอบ 20 ค่ะเป็นล้อสี
ขอบ 20
two-tone
อืม
สี two-tone เลย
เห็นบอกว่าเป็นลาย limited ด้วย
ถูกต้องมีเฉพาะรุ่นของตัว
เนาะ
MU-X ตัวท็อปเท่านั้นค่ะ
อ่า โอ
เป็นขนาดขอบ 20
้
แล้วก็เป็นลายตัวนี้เลย
อืม จ้ะแล้วช่วงกระจกมองข้างล่ะคะ
ใช่ กระจกมองข้างตัวนี้พี่ปุ้ยเห็นไหมคะสังเกตได้ง่าย
จ้ะ
ๆ เลยกับตัวแรกที่เราไปดูเขาจะเป็นสีขาว
อืม ค่ะ
ซึ่งเข้ากับตัวรถ
ใช่
ตัดด้วยก็สีดำเหมือนกัน
สีดำ
แล้วก็ย้ายไฟเลี้ยวจากตัวข้างรถเนี่ยไปอยู่ที่กระจกไฟฟ้า
จ้ะ เออ
เห็นไหมความลงตัวใด ๆ ทั้งสิ้นก็จะครบ่มา
ใช ก็ดูสปอร์ตปราดเปรียวมากขึ้นเนาะ
ใช่ ดูง่ายกว่าเดิม ดูง่ายมากยิ่งขึ้น
อืม จ้ะใช่
พอมาค่ะพี่ปุ้ยนี่
นี่
สีเดียวกันกับตัวรถแล้ว
มือจับประตูจ้ะ
เห็นไหมคะสีดำๆ
อ๋อ
ตัวนี้ยังเป็นตัวเปิดปิดของตัวรถนะคะหรือว่าล็อกรถหรือว่าปลดล็อกสามารถเอากุญแจใกล้ๆเราอะค่ะ
ตัวนี้คืออะไร อืม จ้ะ
อย่างพี่ปุ้ยใส่กุญแจไว้ในกระเป๋าของพี่ปุ้ยใช่ไหม
จ้ะ อืม
พี่ปุ้ยสัมผัสเพียงปลายนิ้วพี่ปุ้ยก็สามารถเปิดรถได้เลย
จริงเหรอน้องแนนเอ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อเรียกว่ากุญแจนิรภัยเนอะแบบนี้อืม
กุญแจนิรภัยถูกต้องค่ะ แล้วก็
สะดวกด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยเออ
ถูกต้องครบเลยความปลอดภัย
เดี๋ยวดูด้านในดูด้านในสิ
ได้
อืม ว้าว
แตกต่างไหม
อลังการไฮโซมาก
ใช
คือต่อนแรกอ่ะเราไปเจอสีดำที่ดู
ด
ก็ดูดุดันเนาะอืมแต่มาดูคันนี้คือดูหรูหราแล้วก็มีคลาสมากๆเอออันนี้เป็นเบาะหนังหรือยังไงคะ
ูคมใช่ดู ถูกต้อง ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังเบาะหนังเริ่มต้นมาตั้งแต่โรงงานเลยค่ะพี่ปุ้ยแล้วก็ภายในของเขาเบาะตัวส่วนเนี้ยก็จะเป็นตัวสีน้ำตาล
อืม จ้ะ อืมสวยมาก
สีน้ำตาลตั้งแต่ตัว Luxury หรือว่าตัวถัดมาจากตัวเริ่มต้นของเราก็เป็นเบาะหนังแล้วค่ะ
โอ้โห อืมก็เป็นเบาะหนังแล้วแล้วเบาะหนังอย่างนี้จะไม่ร้อนเหรอน้องแนน
ใช่เป็นเบาะหนังแล้ว ไม่ร้อนค่ะ
ทำไมอ่ะ
ตัวนี้ไม่ร้อนเลย ตัวนี้จะเป็นตัวเบาะหนัง Coolmax
อื
ใช
ม่ เขาบอกว่าตัวนี้ใช่ไหมที่ช่วยระบายความร้อน
ถูกต้องแล้วค่ะพี่ปุ้ยตัวนี้เป็นตัวระบาย
อืม